มีใครต้องการซื้อดอกไม้บ้างไหม มีใครเอาถังหูลู่บ้างไหม ว่าแต่ว่า กู้ต้าเหริน ท่านรู้เรื่องฮวาหลงโจวมากแค่ไหนกัน เรียนฝ่าบาทพะยะค่ะ ฮวาหลงโจวเป็นร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงแห่งนี้ สินค้าอุดมสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องพูดถึงราคาก็ยุติธรรม ภรรยาและก็ลูกสาวของข้ามักจะไปที่นั่นบ่อยๆ นี่เสี่ยวชี มีเรื่องอะไรรับสั่งอย่างนั้นเหรอฝ่าบาท เจ้ายังคงจำกลิ่นของศพได้อยู่หรือไม่ ข้าจะลองดูก็ได้นะ เอาละเจ้าไม่จำเป็นจะต้องเครียดหรอกนะ ผ่อนคลายเอาไว้ นี่เขาคือองค์ชายที่ข้ารู้จักอย่างนั้นเหรอ องค์ชายที่เย็นชาแล้วก็ไม่ยอมใครง่ายๆอะนะ ฝ่าบาทพะยะค่ะ ท่านเดินไปผิดทางแล้ว นี่นะ ไม่ใช่ฮวาหลงโจวนะพะยะค่ะ ข้ายังไม่ได้กินข้าวเช้านะ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง ต้องโทษข้า ถ้าอย่างนั้นวันนี้ข้าจะขอเลี้ยงพวกท่านก็แล้วกันนะเชิญเลย อ้าว ท่านทั้งสามอยากจะสั่งอะไรอย่างนั้นเหรอ สองท่านนี้ สองท่านนี้ก่อนเลย เอานี่ เอานี่ แล้วก็เอานั่น ได้เลยขอรับ จะเอาให้เดี๋ยวนี้ ฝ่าบาทกับข้านี่กินของคล้ายๆกันเลยนะ แถมยังดูเหมือนว่าจะสั่งเยอะกว่าตอนที่ข้ากินอีกนะ ว่าแต่ว่าคุณชายยังต้องการอะไรอีกหรือเปล่า คือว่าข้า ฝ่าบาท เงินเดือนที่ข้าเพิ่งได้รับจู่ๆก็หมดลง หลังจากที่ท่านสั่งอาหารตั้งมากมายถึงเพียงนี้ พระองค์ช่างทรงเย็นชา ช่างเถอะ ข้าเองก็ไม่ได้หิวขนาดนั้น ขอบคุณเสี่ยวชีมากเลยนะที่ช่วยข้า ฝ่าบาทท่านลองทานนี่ดู อาหารบนถนนแม้ว่าจะเป็นอาหารที่ธรรมดา แต่ว่าก็อร่อยมากเลยนะ เย่ชีชีชอบกินอาหารพวกนี้อย่างนั้นเหรอเนี่ย คือว่าฝ่าบาท ท่านเพียงแค่คนเดียวจะกินอาหารได้ตั้งมากมายขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวข้าจะช่วยท่านแบ่งเบาภาระหน่อยดีไหมล่ะ ไม่อร่อยจริงๆเลย ส่วนที่เหลือทั้งหมดนี่ข้าจะให้เจ้ากินก็แล้วกันนะ ความสามารถในการแบ่งอาหารนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ เสี่ยวชีขอบคุณมากๆเลยล่ะ เออ ง่ำ โอ้อร่อยมากๆเลยล่ะ โอ้ยกินจนกินไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่อยากจะคิดเลยนะเนี่ยว่าอาหารข้างทางจะอร่อยขนาดนี้ เจ้ากินมากขนาดนี้ ไม่เห็นตัวเจ้าจะโตขึ้นเลย มีแต่จะเตี้ยลง นี่ท่านพูดอะไรนะ ถึงแม้ว่าข้าจะตัวไม่สูง แต่ว่าข้าเนื้อแรงเยอะมากเลยนะ ไม่เชื่อก็ลองดูสิ เบ้ เจ้ากินตั้งเยอะขนาดนี้ ตัวยังไม่สูงขึ้นเลย เจ้าทำเรื่องแบบนี้ข้าควรจะจัดการกับเจ้าอย่างไงดีเจ้าปีศาจตัวน้อย เจ้ารอดูเถอะข้าจะกลับไปจัดการกับเจ้าแน่เจ้าปีศาจน้อย หลังจากเชื่อมโยงอย่างมีนัยสำคัญ พวกเขาทั้งสองคนพอมาคิดดูแล้วช่างเป็นความสัมพันธ์ที่น่ากลัวซะจริง ว้ายท่านลุงหล่อมากๆเลยนะ นี่วันนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกหรือเปล่าเนี่ย ว่าแต่ว่าของพวกนั้นเขาซื้อมาให้ใครกันแน่นะ ฝ่าบาทเพคะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเนอะเกลียดผู้หญิงมากๆเลย ว่าแต่ว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนั้นกันล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เจ้าเคยโดนผู้หญิงถูกลวนลามมาใช่หรือเปล่าล่ะ นี่เจ้าเงียบปากไปเลยนะ ดูเหมือนว่าข้าคนนี้จะได้มีวาสนาพบกับองค์ชายจิ่งอันซะแล้ว